แน่นอนนะฮะ ในช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าหลายหน่วยงานเลยทีเดียวนะครับเรียกว่าร่วมแรงร่วมใจกันรวมไปถึงบริจาคเงินบริจาคกำลังทรัพย์กำลังกายเนี่ยนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือคนไทยให้สามารถที่จะผ่านพ้นวิกฤตในช่วงนี้ไปได้ซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับก็คือทางด้านของทิพยประกันภัยครับโดยท่านผู้บริหารใจดีนะครับดรสมพรสืบถวิลกุลกรรมการผู้จัดการใหญ่ทิพยประกันภัยครับส่งมอบกำลังใจแล้วก็ความห่วงใยนะครับไปให้กับพี่น้องชุมชนในย่านพระรามสาม TIP ZONE นี่แหละ มอบเป็นกระเป๋าห่วงใยจากใจทิพยประกันภัยนะครับซึ่งก็จะเป็นถุงยังชีพเนี่ยภาพจากการไปมอบนะครับที่ชุมชนย่านพระรามสามอย่างที่เห็นนะฮะ
อืม
ในถุงยังชีพมีบรรจุเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารกระป๋อง
ครับ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเจลแอลกอฮอล์แล้วก็นี่แหละหน้ากากอนามัยรวมไปถึงของใช้จำเป็นอื่นๆมากมายเลยนะครับมีข้าวกล่องพร้อมรับประทานด้วยนะครับโดยทิพยประกันภัยนำไปมอบให้กับครอบครัวที่ต้องกักตัวเนื่องจากมีบุคคลในครอบครัวนี้ได้รับเชื้อโควิด
อืม
สิบเก้า ในเขตยานาวาพระรามสามนางลิ้นจี่นะครับแล้วก็ชุมชนในพื้นที่ย่านพระรามสามนั่นเองนะครับก็ขอบคุณทิพยประกันภัยนะครับอีกหนึ่งหน่วยงานที่เนี่ยเวลาที่เกิดเหตุการณ์วิกฤตแบบนี้คนไทยต้องการความช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนี่ยนะครับก็จะช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่เลยนะครับอ่ะไหนๆเราพูดถึงทิพยประกันภัย
ครับ
ค่ะ
แล้วจำได้ไหมเราคุยกันมาทุกสัปดาห์เลยเรื่องของการลงทะเบียนนะ
ครับ เรื่อง
อืม
ครับผลข้างเคียงจากผู้ที่ได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้าถ้า
ที่เป็นกรมธรรม์นะ
ค่ะ
ถึงขั้นอาการโคม่า
อา
อา
ใช่ไหมที่เราบอกว่าขยายไปจนถึงสิ้นเดือนนี้
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วสองล้านสิทธิ์เนี่ยเต็มไปแล้วแต่ว่าคราวนี้เป็นไงล่ะ
ไม่จำกัดสิทธิ์
ไม่จำกัดโควต้าเลย
อ
ครับ
นะคืรับ
ม
ยังคงลงได้อยู่นะครับทุกท่านครับเนี่ยแล้วเอ่อคือหลายคนแชร์ ลิงก์ในการที่จะเข้าไปจองเนี่ย
เออๆๆ
ค่ะ
ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะจนถึงสิ้นเดือนนี้ก็คือวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมวันจันทร์
อืม
ค่ะ
นะครับย้ำนะครับว่ายังลงได้อยู่สำหรับประกันนะครับผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ดับเบิลยู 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 ดอท ทิปอินชัวร์ ดอท คอมเข้าไปที่เว็บไซต์นี้เลยนะถ้าคุณเข้าไปเนี่ยนะคุณจะเห็นอยู่หน้าแรกเลย
อืม
อืม
ครับ
<laughs> แล้วก็กดเข้าไปได้เลย
เออ
ค่ะ
ลงทะเบียนกันได้นะครับย้ำนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ทิปอินชัวร์ ดอท คอม นะครับลงได้จนถึงเวลาเที่ยงคืนของวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้เท่านั้นนะฮะเรียกว่ายังมีเวลาในการที่จะรับสิทธิ์กันอยู่นะครับความคุ้มครองย้ำแล้วกันนะครับถ้าเกิดภาวะแทรกซ้อนหรือผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า จนถึงขั้นเกิดอาการโคม่าทิพยประกันภัยให้ทุนประกันคนละ หนึ่งแสน บาทคุ้มครอง หกสิบ วันนะครับ นับจากวันแรกที่เริ่มต้นในการฉีดวัคซีน
อืม
โดยลงทะเบียนได้ หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง สิทธิ์เท่านั้นนะครับ
อืม
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท ทิปอินชัวร์ ดอท คอม
อ่า เข้าไปลงทะเบียนกันได้เลย
อืม
อืม
นะครับ